ตั้งแต่แท็กซี่นะ แคมรี่รถเล็กรถใหญ่ตู้แวน VIP 3 แถว 4 แถวเอาผ่าน H1 นี่ผมส่งให้ลูกค้าแล้วผมก็กินหัวคิว เพราะว่าผมก็พอที่จะพูดภาษาได้บ้างนิดนึงเนาะ ประมาณ เนาะ
ที่มาที่ไปมาเจอพี่วิเชียรครับ
ก็ผมใช้ชีวิตกลางคืนผมก็ ไม่ค่อยได้สวดมนต์ทำที่จริงผมเรียน ผมเป็นคนเรียนจบมานะครับโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญการศึกษาวัดโพคำถ้าย้อนไปครับผมสายธรรมเลยวัดโพ
สายธรรม สายธรรม
ค่ะ
คำครับผมก็มาเจอ
พี่วิเชียร
ท่าน คนวิเชียรท่านสวดมนต์ทุกเช้าผมก็ดูเขาทำอะไร ก็สวดอยู่นั่นแหละสวดดึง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 คนของคนผมก็
ในกลุ่มไลน์เหรอคะหรือเฟซ
บางครั้งจังหวะอารมณ์ความรู้สึกเรา มันแย่ พอมาได้ยินเสียงอะไรผมก็จอดรถฟัง ตอนแรกก็ไม่กล้าเข้าไปคอมเมนต์ท่านนะเพราะว่าผมก็กลัวว่าเขา จะว่าอะไรเป็นใครว่าไง ก็ฟัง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 
ใน Facebook เหรอคะ
ครับครับไปดูครับ
เป็นเพื่อนกันใช่ไหมคะ
ประมาณ ผมไม่แน่ใจว่าใครแอดใครไปก่อน
ให้เบอร์ โทรก่อน โทรมาหาผม
ครับจำไม่ได้นะครับ
โทรมาหาผม003โทรมาหาผม
ไม่แต่ผมเจอท่าน
น่าจะไปเจอใน Facebook แล้วก็โทรหาผม
พี่วิเชียร
แล้วก็โทรหาใช่ครับประมาณนี้ครับ
แล้วก็บอกเรื่องคุยเรื่องโทรศัพท์
อืมฮึ
ที่จริงผมเป็นคนใช้โทรศัพท์ก็มี3เครื่อง
ค่ะ
เท่าไหร่ครับรวมแล้ว
แพงมากไหม
มีทั้งเป็น เอาง่ายๆเป็นเท้าแชร์ด้วย
อ๋อ
พูดตรงๆเพราะว่าผมก็เป็นคนที่ ผมก็เชื่อมั่นในตัวผมที่เป็นคนมีประสิทธิภาพพอคนหนึ่งที่หนึ่งไม่โกงใคร ความจริงใจความซื่อสัตย์ คือเราไม่เอาใคร แต่ว่ามันก็ด้วยมันไม่ประสบความสำเร็จ ชีวิตผมก็มีครอบครัว ทางภรรยาที่เขา support ดูแลผม ผมเจ๊ง ผมโดนพี่สาวที่อยู่สหรัฐที่ออก ก็ ช่วยบ้าง ช่วยเยอะเนี่ยไม่ใช่ช่วยบ้าง แม่ยาย ผมเป็นคนจนนะ ผมเข้ามากรุงเทพผมมาทำงานที่ทำงานนวนครผมก็กระเสือกกระสนเข้ามาเป็นเด็กบ่อน กดเงินให้เจ้าของบ่อนแลกตังค์เก็บรถรับรถ จนคิดจนแบบ ผลักตัวเองขึ้นมา ก็ มันต้องเก่งคนนะครับ เพราะว่าผมรู้ว่าสังคมกรุงเทพเรามันโหดร้ายและถ้าเราไม่มีคนดูแลเรา ถ้าเราคิดจะทำการใหญ่พูดอันนี้พูดกันแบบ สายบอลนะผมเชื่อว่าอย่างนั้น ก็อยากรวยนะครับอยากมีเงินมีทองอยากสบายอยากมีอิสรภาพทางการเงิน ผมคงไม่อยู่กับอาชีพนี้ไปจน ผมอายุ50-60มันเหนื่อยครับ ที่บ้านกาฬสินธุ์ก็ทำอ้อยนะครับผมก็คงไม่ทำ มันแดดมันร้อนครับ เกิดมาเพื่อใช้ชีวิตให้มีความสุข ผมบอกกับครอบครัว สิ่งที่ทำไว้ทุกวันนี้คือประกันนะครับประกันชีวิต มีทุกตัวทำหมดเพราะอาชีพผม
อืม
ถ้าพลาดพลั้งไปก็คือเขาก็มี ล้าน2 ล้าน3 ล้านไว้ดูแลลูก
ซื้อไว้
ซื้อไว้ซื้อไว้ซื้อไว้
แต่ไม่ได้ขาย
ไม่ขาย ครับประมาณนี้ครับ โอเคมีถาม
โอเคขอบคุณมากครับก็
โอเคครับผมครับ
ครับ
สายบุญอีกแล้ว
แบ่งปันนะแบ่งปันนะเพราะฉะนั้น
คนเทาๆเนี่ยมาด้วยสายบุญ
คือสายบุญ
สายบุญ
นะก็อาจจะมี
สายบุญ
บางจังหวะชีวิตมันต้องไปพัวพันในเรื่องของอะไรต่างๆก็ ด้วยการต้องเอาความชีวิตอยู่รอดเนาะแต่วันนี้ต้องบอกว่าด้วยบุญทำให้ได้มาเจอ
เพื่อความอยู่รอด
ต้องบอกว่าสายขาว
เจอนักบุญ
นะมาเจอสายขาวของเรา มันไม่ใช่แค่สายขาวมันใสมันใสเลยนะ <laughs> ใสแบบเป็นกระจกเลยไม่มีขุ่นมัวเลย เพราะฉะนั้นวันนี้มาแบบใสๆนะครับใน Top of Tourist ของเรา แล้วก็อีกพี่ท่านหนึ่งนะเป็นเพื่อนของพี่เปิ้ลเนาะเป็นคนรู้จักกันนะ
ค่ะ